พอตั้งแต่เปิดตัวกับพี่เคนและเอสเธอร์ก็ออกมาพูดแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
feedback จากคนรอบข้างหรือแฟนคลับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับของเราว่าแบบเออเรากำลังคุยกันอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ค่ะ ก็ ก็อย่าเรียกว่าเป็นการเปิดตัวเลยดีกว่า ก็เหมือนแบบว่าชีวิตทั่วไปค่ะ
อืม
คนเราก็ได้มีคนให้เข้ามาศึกษาได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เป็นสิ่งที่ ที่ดี แต่ละคนรอบข้างก็ ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ บางคนก็
อืม
ก็เชียร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมค่ะแฟนคลับเรากับแฟนคลับพี่เคนว่าไงบ้าง
เอ่อ แฟนคลับเรา เขาก็บอกว่า ส่วนมากคือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนมากเขาก็จะบอกว่าน่ารักดี น่ารักดีประมาณเนี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้มีพูด พูดถึงเยอะค่ะ
ได้คุยกับตัวเคนบ้างไหมคะเกี่ยวกับเรื่องการที่เราออกมาเผยความสัมพันธ์กันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ก็คุยนะคะ คุยก็ปกติค่ะ ปกติก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรซีเรียสขนาดนั้นค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะว่าพี่เคนเหมือนแบบว่าปกติพี่เคนก่อนหน้าเนี้ยเวลาเขาคบกับใครเขาจะไม่ค่อยเปิดตัวแต่สำหรับเราเหมือนเขาเปิดตัวเลยเต็มๆเลย
จริง ๆ ก็ ก็ขอบคุณเขาที่เหมือนเขาก็ให้เกียรติเรา ก็หนูว่าด้วย ด้วยอายุ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่โตขึ้นแล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อืมตอนนี้คู่เราโดนจับตามองค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอา
อืม
ค่ะ
เรื่องเอารูปเราเอารูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยออกมาพูดถึงกันหลายๆคนก็แบบมีทั้งชอบและไม่ชอบกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละ จริง ๆ แล้วคือคนชอบเราก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ แต่ว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ย คือเราก็ไปทำทุกอย่างให้เขาพอใจไม่ได้หรอก หนูว่าชีวิตเรา เราก็ เราก็ใช้เถอะ เรามีอยู่ชีวิตเดียว เรามีความสุขกับอะไร เราก็ทำสิ่งนั้นเถอะ บางทีถ้าเราไปแคร์แบบว่าเสียงรอบข้างเยอะ บางทีเราใช้ชีวิตไม่ได้เลย ทุกวันนี้งานหรือว่าการเรียนของเราก็ค่อนข้างหนักแล้ว ถ้าเราไปแบบว่าใส่ใจในสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขเพิ่มเข้าไปอีกอะ ชีวิตเราก็ ก็ไม่มีความสุขเลยอะค่ะ
ก่อนที่เราจะตัดสินใจคุย เรา เราตัดสินใจนานไหม เพราะเหมือนพี่เขาก็เคยมีข่าวกับผู้หญิงค่อนข้างเยอะเมื่อก่อน
เอ่อ จริง ๆ แล้วไม่ ไม่เคยได้ติดตามข่าวสารของพี่เขามาก่อนเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็เหมือนต่าง ต่างที่ต่างทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะเรากลัวไหมคะเพราะว่าพี่เคนค่อนข้างมีข่าวว่าเจ้าชู้มากพอสมควร
ถามว่ากลัวไหมเหรอคะ หนูว่าตอนนี้เรา เราแฮปปี ณ จุด จุดนี้ที่เราคุยกัน เราคอยให้กำลังใจกันมากกว่าอะค่ะ ใช่ ก็ ณ ตอนนี้ดีกว่า อะไรนะคะคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
คุณแม่ไม่ได้ว่า คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ หนูว่ามัน เขาคงคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแหละที่ลูกแต่ละคนโตขึ้นมาก็ต้องมีความรัก มีอะไรอย่างเงี้ย เรื่องธรรมดาค่ะในการที่จะเจอคน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่เอฟจะค่อนข้างห่วงนิดนึง
อุ๊ย ไม่ห่วง หนูไม่เคยบอกนะว่าแม่ห่วง แม่ก็ปกติเลยค่ะ คือแม่แล้วแต่ลูก คือถ้าลูกโอเค ลูกยังไง คือแม่ก็เอาเต็มที่เลย แม่ก็คอยเป็นแบบว่าสนับสนุน สนับสนุนอยู่ด้านหลัง สิ่งที่ไม่ดี ลูกทำอะไรไม่ดีแม่ก็เตือน สิ่งที่ดีโอเค แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
แต่กับเคนนี่แม่ปลื้มใช่ไหมคะ
คุณแม่ไฟเขียวไหมคะ
แม่ไฟ อย่าใช้ว่าแม่ไฟเขียวเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่าเรื่อย ๆ ดีกว่าค่ะ เรื่อย ๆ ดีกว่าค่ะ
คุณแม่มี feedback ยังไงบ้างคะที่คนแชร์ออกมา นั่งอยู่กับพี่เคนอย่างสนิทสนม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะรูปนั้นเราได้เห็นใช่ไหมคะ
เห็น เห็นค่ะ เพิ่งไปกดไลค์มาค่ะ ใช่
รูปนั้นเป็นที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ อ่า เป็น อ่า พี่ พี่อุ้ม Honeymoon and Travel เป็น เอ่อ บก.นิตยสาร ซึ่งเราสนิทกับเขาอยู่แล้ว คือรู้จักกันค่ะ ก็เหมือนได้มีโอกาสไปกินข้าว ก็ถ่ายรูปปกติ
ตอนนั้นไปกันเยอะ
เอ่อ ไปกันมีคุณแม่หนูด้วย มีพี่อุ้มด้วย แล้วก็มีพี่ๆ อีก อีกประมาณนึงค่ะ ก็ ก็มีพอประมาณค่ะ
หลายคนเมาส์มาว่าวันนั้นค่อนข้างที่จะสวีทค่อนข้างที่จะสวีท
สถานที่เป็นที่ไหนเอ่อ
โอ้ สวีทไหม เรียกว่าเป็นการกวนกันมากกว่าค่ะ
ไปด้วยกันเลย
ไม่ ไม่สวีทค่ะ
อืมค่ะ พี่เคนเขาพาเราไปออกเดตไปทานข้าวไปไหนมาไหนบ้างไหมคะ
เอ่อ ปกติเลยค่ะ ไม่ค่ะ ก็กินข้าวปกติ
ปกติ
ดูหนัง อะไรอย่างงี้ ส่วนมากก็จะไปกับคุณแม่ด้วย แล้วก็มีเพื่อนพี่เขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวอย่างงี้
อย่างตอนนั้นไปไปอยู่กันสองคนใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ได้อยู่กันสองคนค่ะ ทุกอย่างอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดค่ะ
อย่างภาพมันทำให้
หลายคนก็เมามาว่าแบบว่าเราค่อนข้างที่จะแบบไปกินข้าวตอนดึกๆกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้ค่อนข้างที่จะดูอวบขึ้นแบบ
ดูอวบขึ้น <laughs> อาจจะแบบว่าสุขภาพดี
อันนี้เออ
สุขภาพจิตดีขึ้นก็เลยแบบว่า <chuckles> อวบอะไรอย่างงี้ ไม่ค่ะ หนูว่าหนูผอมลงนะ แต่ละคนบอกว่าผอม อาจจะเป็นด้วยมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอสค่ะมันก็มีคน
ไม่ได้อิ่มเอิบเรื่องความรักอะไรอย่างนี้
อะไรนะคะ
ไม่ได้อิ่มเอิบเรื่องความรักใช่ไหมคะ
โอ๊ย ไม่ค่ะ ปกติค่ะ ปกติค่ะ
พี่แล้วพี่เคนเขาดูแลเราดีไหมคะ
เอสค่ะแต่มันก็มีคนโยงว่า
คะ
อ่ะแต่มันก็มีคนโยงว่าชุดที่เอสใส่ชุดนั้นกับชุดที่เคนลงต่างคนต่างลงรูปเดี่ยวกันในไอจี
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อ
ตั้งใจไม่ลงรูปคู่เหรอคะ
โอ๊ย อย่า อย่าพึ่งเลยดีกว่าค่ะ ก็ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่ะ
อืมค่ะ แล้วพี่เคนเขาดูแลเราดีไหมคะ
พี่เคนดูแลปกติเลยค่ะ พี่เขาก็เป็นสุภาพบุรุษค่ะ คืออะไรที่จริงเขาก็จริง ธรรมชาติเขามีความเป็นธรรมชาติ เป็นผู้ชายที่ลุยๆอะค่ะ
อืมค่ะเรากลัวไหมคะว่า
เอสค่ะ ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ
อ่ะค่ะ
เพิ่นเอ่อถามสืบเนื่องเกี่ยวกับว่าความเจ้าชู้ของฝ่ายชายอะค่ะว่าก่อนหน้านี้ก็นอกจากมีผู้หญิงแล้วก็มีกระเทยด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
เออ
โอ้ย อันนี้หนูไม่รู้อะ
เออเรา
เออเราเคยได้ยินข่าวนี้มาก่อน
อันนี้ อันนี้ไม่เคยได้ยินเลยจริงๆค่ะ ไม่เคยได้ยินเลยใช่
พอได้ยินแล้วเรารู้สึกแบบว่าหวั่นๆบ้างไหมคะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ ไม่ ไม่หวั่นนะคะ เราก็อนาคตอีกยาวไกลค่ะ ก็ ก็เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆดีกว่าค่ะ
จะมีไปแอบไปถามฝ่ายชายไหมคะแบบขำๆอะไรอย่างงี้มีไหม
โอ้ย ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ถามค่ะ <chuckles>
เอสอีกนิดนึงค่ะ อย่างที่หนูไม่กล้าลงรูปคู่หนูหวั่นกระแสอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ไม่เลยค่ะ จะเป็นด้วย ด้วยความที่หนูอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ ไม่ ไม่ชอบอะไรแบบว่าเปิดเผยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกติค่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าแล้ว แล้วแต่เราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เรากลัวไหมคะว่าช่วงแรกๆโปรโมชั่นมันจะค่อนข้างแรง พี่เคนเขาอาจจะดีกับเราเออดูแลดีอะไรอย่างงี้
ดูแลดีเป็นพิเศษ
เออ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่รู้ หนูว่ามัน มันอยู่ที่ระยะเวลาอนาคตด้วยค่ะ เรายังตอบไม่ได้ค่ะ ใช่
จริงๆที่เอสเริ่มคุยกับเคนนี่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
อืมค่ะ
ประมาณสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ สักพักใหญ่ เอ่อ ไม่ถึง ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึงค่ะ
ไปสนิทหรือว่าอะไรกันได้ยังไง เพราะว่าดู คนละฟากอะไรอย่างงี้
ก็มันด้วยความที่เราเคยถ่ายงานกันมารอบหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันนานมากแล้ว สอง ปี แต่ว่าเพิ่งมาปีนี้อะค่ะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนมันก็คุยมาเรื่อยๆมากกว่า แล้วก็อยู่ดีก็ก็กลายเป็นสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะ
คนมองว่ามันเร็วไปไหมครับเอสที่เราแบบว่าเปิดตัวคบกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยเราเรียกว่าคุยคุยกันศึกษากันไปดีกว่าค่ะ เราคอยให้กำลังใจกันและกันในเรื่องที่แบบว่าต่างคนต่างไปเจอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้หนุ่มเอสหนุ่มรุ่นใช่
ไม่มีใครอะไรนะ
เคนเป็นหนุ่มคนที่สนิท
เดี๋ยวพี่ทำให้
พี่เคนเหรอคะ ก็เรียกได้ว่าก็ระดับหนึ่งค่ะระดับหนึ่ง
ค่ะเราเผื่อใจไหมคะว่าอนาคตมันอาจจะต้องมีเสียใจหรือยังไงบ้าง
โอ๊ยเรื่องแบบนี้หนูว่าใช่ค่ะ มันก็ต้องมีอยู่แล้ว อนาคตจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็อนาคตแล้วกันค่ะ
ตอนนี้เป็นอะไรกันคะคำนิยามสถานะตอนนี้เป็นอะไรกัน
อืม
ก็
พี่น้องเป็นคนสนิท
เอ่อ ก็เอ่อคอยคุยกันให้กำลังใจกันแล้วกันค่ะ
แสดงว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาที่เอสกับพี่เคนเนี่ยมีข่าวละครที่เขา
อันนี้ไม่เคยคุยเรื่องพี่ฌอนกับพี่เขาเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ไม่คุยไม่เคยไม่ก้าวก่ายเรื่องงานอยู่แล้วค่ะ
ค่ะขอย้อนนิดนึงเนาะอย่างครั้งก่อนที่ไปถ่าย
ถ่ายแบบ
ค่ะ
ก็แบบมีคนเมาส์เมาส์มาแบบว่าจริงๆวันนั้นที่เราถ่ายกับพี่ชอนเนี่ยมันมันจิ้นไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จิ้นแล้วเงี้ย
โอ๊ย ไม่นะหนูว่ามันอยู่ที่คนมองมากกว่าค่ะ คืออย่างเราเรางานก็คืองานชีวิตส่วนตัวเราก็คือชีวิตส่วนตัวค่ะ ก็งานเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว เราไม่เอาชีวิตส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานอยู่แล้วค่ะ
เขาก็เมาว่าในกองดูแบบตึงๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตอนตอนถ่าย
อืมไม่นะคะ เพราะว่าพี่เคนก็ไม่ได้ไปไปตามที่กองเลยคืออยู่ข้างนอกเขาก็ทำอะไรของเขาตลอดค่ะเราก็ทำงานในส่วนของเราอยู่กับกอง
เห็นว่าจะมีร่วมงานด้วยกันอีกที่เกี่ยวกับเรื่องการประกวดละคร
ใช่ใช่ค่ะอ่าละครเงาอโศกค่ะใกล้จะ on air ก็อาจจะมีคิวที่จะต้องโปรโมทละครด้วยกันน่ะค่ะ
แบบนี้จะมีปัญหาไหมครับ
เอสเปิดตัวอย่างนี้ไม่กังวล พี่ชอน
ไม่ไม่กังวลเลยค่ะงานงานก็คืองานค่ะใช่
อย่างนี้เขาสองคนเจอหน้ากันในวันนั้นเป็นยังไงไม่เจอหน้าคน
ปกติค่ะปกติเลย
ไม่วาง
เห็นมีแบบว่าคนแซวพี่เคนแซวมาว่าเออพี่ชอนไหวไหมให้ผมไปถ่ายให้ไหมอะไรอย่างนี้
เออมีคนแซวอะไร
เหรออันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะใช่
แต่คือแสดงว่าทั้งคู่เขาก็คุยกันได้ไม่มีปัญหา
ก็ปกติค่ะคุยค่ะ
โอเคเนาะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ